สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนครับ ผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับ ในวันนี้เราอยู่กันในเกมใหม่ครับ มีชื่อเกมว่า Naruto Shippuden Ultimate Ninja Blazing ซึ่งเกมนี้ครับเป็นเกมที่ออกมาใหม่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับผม ผมสนใจเกมนี้มากๆเลย ก็เป็นโอกาสที่ผมจะได้รีวิวให้เพื่อนๆ รับชมกันว่าเกมนี้น่าเล่นขนาดไหนบอกเลยว่าแฟนๆการ์ตูนนารุโตะเนี่ยพลาดไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับผมมาดูกันว่าแนวเกมเป็นยังไง
ナルト疾風伝ナルティメットブレイジング。
นั่นแหละครับมีแบบ แน่นอนครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้ต้องดาวน์โหลดในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับผมสำหรับเทคนิคการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะทำได้ก็ต้องมี Apple ไอ ดี ของประเทศญี่ปุ่น หรือถ้าเป็น Android เนี่ยก็ใช้การย้าย วี พี เอ็น ของตัว Play Store นะครับหรือใช้การดาวน์โหลด เอ พี เค หรือใช้คู่แอปอะไรก็ว่าไปนะครับผมนี่เราเข้าสู่โหมด Tutorial ของเกมนี้แล้วนะครับคาคาชิก็จะมาบอกเราว่าเกมนี้เล่นยังไงสอนเราเล่นนะครับผมถามว่าผมอ่านออกไหมไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆตามผมมาเลยครับผมเขาให้เลื่อนไปทางขวาเนาะแล้วก็จัดการเลือกคัมภีร์ครับเหมือนจะเราจะเข้า stage Tutorial นั่นเองนะครับตอนนี้เขาพูดถึงระบบ Stamina ครับก็คือมีระบบพลังในการเข้าเล่นอีกแล้วนะครับผมจัดไปเลยนะครับตอนนี้เรามี แปดทับแปด นะครับแต่การฝึกฝนครั้งนี้เราใช้หนึ่ง Stamina นะครับผมจัดไปหนึ่ง Stamina เนี่ยก็ใช้เวลาในการฟื้นฟื้นคืนเนี่ยอยู่ราวๆสามนาทีนะครับถือว่าไวนะถือว่าไวเกมนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ต้องใช้ไอเทมที่เราเติมเงินเข้าไปเพื่อเพื่อเล่นนะครับผมไม่จำเป็นเลยสามารถรอได้รอได้สามนาทีเองไม่ได้นานขนาดนั้นแถมทุกครั้งที่ level up Stamina ก็จะกลับมาเต็มเปี่ยมทุกครั้งเลยนะครับผมจัดไปเลเวลแรกๆเนี่ยเล่นกันได้ต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนอย่างแน่นอนเลยมาดูกันนะครับผมว่าแนวเกมเป็นยังไงนี่คืออ่ารูปแบบในการเล่นครับผมมาถึงเริ่มแล้วเรามีนารุโตะกับคาคาชิครับผมเขาจะให้อ่าเราจัดการศัตรูครับโดยการนี่ครับกดไปที่ turn ที่ตัวละครเราโจมตีได้ครับแล้วก็เลื่อนไปครับนี่ครับเลื่อนไปครับเห็นไหมครับมีร่างแยกเงาออกมาครับแล้วก็ให้เจ้า area ในการโจมตีของนารุโตะเนี่ยเป็นวงวงสีน้ำเงินรอบตัวเนี่ยไปทับตัวศัตรูครับจะสามารถโจมตีได้นั่นเองทางไหนก็ได้นะข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้ความแตกต่างก็คือตำแหน่งที่นารุโตะจะยืนนั่นเองนะครับตอนที่เราโจมตีเสร็จอย่างนี้ครับถ้าด้านบนครับนารุโตะโจมตีเสร็จครับก็จะไปยืนด้านบนนั่นเองนะครับผมอ่าพอเป็นไหมพอเป็นไหมทางนี้ศัตรูสามคนทำยังไงศัตรูเยอะเหลือเกินการโจมตีครั้งเดียวอาจจะไม่พอนี่ครับเขามีบอกว่าถ้า เกจเกจในตัวละครเต็มครับด้านล่างขวาเห็นไหมครับให้กดไปที่ตัวละครตัวนั้นครับและจัดการเปลี่ยนใช้คาถาครับนี่เลยอืมมีการชาร์จจักระแล้วจักระชาร์จแล้วตอนนี้คือสี่เหลี่ยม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 คือส่วนที่อ่าเรา area ที่เราโจมตีได้ครับกับท่านี้นะครับผมมาเลยครับผม เขาให้เลื่อนขึ้นครับ ก็เลื่อนไปให้ทับศัตรูนั่นเองนะครับผมนี่เลยเป็นแบบนี้แล้วก็จัดการไล่คาถา มังกรวารี
一気に行く。やあ。
อือหือโดนโจมตีทั้งแถบเลยนะครับผมกับคาถาของคาคาชินั่นเองมาครับมาครับนี่แหละครับ หลักการเล่นครับผมโจมตีธรรมดากับโจมตีด้วยคาถาครับแล้วมันมีแบบแบบแบบการโจมตีเป็นทีมการโจมตีเป็นทีมตอนนี้ครับศัตรูมีสามคนเลยทีเดียวอ่ะเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วนารุโตะเราจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับผมเขาให้เลื่อนนารุโตะมาที่คาคาชิครับเพื่อโจมตีแบบทีมครับตอนนี้เราจะประสานพลังโจมตีสองคนครับพึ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 บแน่นอนเลยอัดร่วงไปสองคนเรียบร้อยครับศัตรูครับจัดการได้นะครับผม นะครับศัตรูโดนโจมตีสวนก็ถ้า turn ของศัตรูหมายเลขนะหมายเลขเห็นไหมนั่นแหละครับถ้ากลายเป็นศูนย์เมื่อไหร่ก็มันจะลดลงทุกๆ turn นั่นเองพอกลายเป็นศูนย์เมื่อไหร่คู่ต่อสู้ก็จะสามารถโจมตีสวนเราได้นั่นเองนะครับผมและตอนนี้ครับเราเหมือนจะได้ท่า ultimate ของคาคาชิคาคาชิกดไปครับท่าแรกมังกรวารีให้กดอีกเหรออ่ะกดอีกอือหือเหมือนมีท่าใหม่เหมือนมีท่าใหม่เกิดขึ้นท่าใหม่เกิดขึ้นไหนไหนโจมตีไปทับศัตรูครับโจมตีไปครับมาครับผม
これで仕留める。
พันปักษา โอ้โห สี่พันเจ็ดร้อย <laughs> ทีเดียวบอสหมดหลอดนะครับผมจัดไป รุนแรงมากรุนแรงมากยังไงยังไงชอบไหมชอบไหมนะครับผมสำหรับแฟนๆนินจาคาถานารุโตะนี่ต้องชอบอย่างแน่นอนนี่ก็คือของรางวัลที่เราได้จากการผ่านครั้งแรกปะไม่แน่ใจอ่ะผ่านผ่านแล้วเราก็เก็บรางวัลมาครับนี่คือค่าประสบการณ์ครับได้ห้าหน่วยกับโหมด tutorial ครับได้ได้ใครมาเนี่ยได้ใบนินจาของ ครูอิรุกะใช่หรือเปล่าใช่นะครับครูอิรุกะนั่นเอง drop ครูอิรุกะมาเหรอ มาครับนี่คือตัวละครที่ drop ได้ตามตามด่านต่างๆนะครับผม นี่เลยจากนั้นครับเขาให้จัดการจัดกลุ่มนินจาครับจัดกลุ่มนินจาครับเมนูแรกเลยนะครับผมจำเมนูกันสักนิดหนึ่งเป็นเมนูที่สองนะรูปรูปภาพพ่อหัวนินจาแล้วก็มาเลือกเมนูแรกนะครับจัดกลุ่มนินจาครับจัดการอ่าเอาครูอิรุกะมาร่วมทีมครับได้โปสเตอร์ใหม่มา จัดมาใบเรียกนินจาของเราได้ครูอิรุกะมาเข้าทีมแล้วจัดการนี่เลย มาครับลุยกันต่อครับ ยังอยู่ในโหมด tutorial ครับ จัดต่อกันไป จัดต่อกันไป เอาละครับ มีระดับเพิ่มขึ้นมาครับ นี่มันน่าจะเป็น single player กับ multiplayer นะ โอ้โห มีการเล่นหลายคนได้ด้วย โอ้โห ยังไงยังไง เล่นหลายคนได้ด้วยนะครับ น่าสนใจมากๆเกมนี้ มาครับผมนี่ทีมเราครับมีสามคนมีเพื่อน เพื่อนเป็นซาสึเกะนะครับ ตอนนี้นารุโตะเพื่อนซาสึเกะนะครับ เป็นยังไง เมื่อกี้เพื่อนคาคาชิหกดาวอย่างโกงเลย ตีที สี่พันเจ็ดร้อย แม่เจ้า มาครับ ครั้งนี้เป็นเด็กๆตีกันบ้างนะครับผม มาแล้วมาแล้ว อ่ะ ยังไง เขาให้พูดถึง พูดถึงสายพลังครับ เขาพูดถึงสายพลังอยู่นะครับผม สายพลังมีอะไรบ้าง มี อ่า สีแดง สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีสีเหลือง สีม่วงนะครับ นะครับ ใครโจมตีชนะทางใครครับ เขาบอกว่านี่เลยให้เอานารุโตะสีแดงโจมตีสีเขียวครับ อืม เกมนี้มันเหมือนเหมือนเลยนะเนี่ย เหมือนเลยเห็นไหมครับ เลขจะขึ้นสีแดงแปลว่าโจมตีชนะทาง อุ้ยศัตรู ศัตรูก็สีแดงโจมตีชนะทางซาสึเกะของเราสีเขียวเหมือนกันนะครับ ยังไงยังไง เขาบอกว่าโดนโจมตีชนะทางแบบนี้ไม่ดีแน่เลย ให้เราเปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนเป็นคุอิรุกะครับ เลื่อนครับ เลื่อนด้านมุมล่างขวาครับ นี่ครับ เปลี่ยนเป็นคุอิรุกะแล้วนะครับ คุอิรุกะสีน้ำเงินครับ ชนะทางสีแดงแน่นอน โจมตีไปพึบเพื่อ สองร้อยเก้า เห็นไหมครับ เอฟเฟกต์ที่โจมตีชนะทางก็คือโจมตีไปขึ้นเลขหนึ่งแล้ว แล้วก็เพิ่มเลขขึ้นไปนั่นเองนะครับ เพิ่มลดขึ้นอยู่กับเราโจมตีชนะทางหรือติด critical อะไรหรือเปล่านะครับ จากนั้นมาครับผม รู้สึกศัตรูเริ่มเยอะต้องใช้อะไร ต้องใช้อะไร ทีม battle แล้วมาครับ ลากนารุโตะมาที่ มาที่คุอิรุกะครับ จัดการโจมตีแบบประสานทีมปึ๊บปึ๊บนี่ครับ เรียบร้อยครับ แน่ยังไงยังไง จากนั้นยังไงต่อคุอิรุกะได้เชิญโจมตีครับนายคุอิรุกะทำอะไรได้บ้าง นี่เลย โอ้โห ปล่อยคาถาได้ด้วย จัดมาคุอิรุกะทำอะไร นี่ โอ้โห ปายันระเบิด อือหือ ชนะทาง ห้าร้อยยี่สิบสอง รุนแรงมาก จัดไป แน่นอนเลยครับ มา มาครับ โอ้โอ ตอนนี้ครับ ศัตรูมีทั้ง ทั้งสีเขียว ทั้งสีน้ำเงินนะครับ โจมตี การโจมตีของนารุโตะจะโจมตีชนะทางได้แค่สีเขียวนะครับ ดูครับ โจมตีครับ พึบ เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เหลือ แปดสิบเอ็ด นะครับ พลังโจมตีลดลง ส่วนไอ้เจ้าลูกจ๊อกสีเขียวเนี่ยโดนโจมตีไปสีแดงเลยนะครับ ถ้าขึ้นเลขสีฟ้าคือการโจมตีแบบแพ้ทางนะครับ ถ้าขึ้นเลขสีแดงแสดงว่าโจมตีชนะทางนั่นเอง นี่ครับธรรมดา นี่ครับลดเหลือ เก้าสิบหก เห็นไหมครับคุยรุกะเราโจมตีสีเขียวไม่เข้าเห็นไหมครับ นี่เลยนะครับผมพอจะเข้าใจการโจมตีนะ นี่เลยนารุโตะเราโจมตีชนะทางอุ้ย เจอบอสครับ เจอบอสครับบอสสีเขียวด้วยไงบอสสีเขียวด้วยไงเอายังไง อย่างนี้คุยรุกะต้องไปเก็บลูกจ๊อกนี่ ตีแดงเลยสองร้อยเก้าครับโจมตีชนะทางโอ้เอาเลยครับบอสสีเขียวโจมตีนารุโตะไม่เข้าด้วยเออยังไงล่ะอย่างนี้ต้องโดนนี่เลยคาถาของนารุโตะหน่อยเป็นยังไง เอาเลยครับ ดาวกระจายปามีดอือหือห้าร้อยลดเลือดไปเยอะมากๆครับตอนนี้ครับสุดยอดเลยนะครับผมแบบนี้ผมว่าเผด็จศึกด้วยด้วยนี่ดีกว่านี่ดีกว่าซาสึเกะซาสึเกะโจมตียังไงคาถาซาสึเกะชาร์จจักรามาแล้ว โจมตีไป ประสานทีมพึบ อือหือกระสุนไฟ เก้าร้อยยี่สิบเจ็ดแม่เจ้า ซาสึเกะตีแรงมากนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริง เอาละครับผมยังไง แน่นอนเลยมาครับได้คัมภีร์นินจามาสามเล่มกับกับผลึกสีรุ้งนะครับนะผลึกสีรุ้งน่าจะเป็นอะไรน่าจะเป็นส่วนที่เราต้องเติมเงินกันนะ <laughs> โอเคมาครับ level up มาแล้วครับ stamina ที่เรา อ่า level up เนี่ยก็จะได้ stamina เพิ่มนะครับ stamina เพิ่มเป็นจากแปดเป็นสิบนะครับแล้วก็ค่า cost ค่า cost ของทีมพวกอ่าตัวละครที่เก่งๆมันจะมีค่าค่า cost อยู่นะครับต้องใช้ ค่า cost เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เราใช้ตัวละครเก่งๆในการจัดทีมนี่คือนี่คือรางวัลนะครับกล่องจดหมายสีแดงด้านมุมขวาบนครับกดเข้ามาแล้วเราก็จะรับรางวัลที่เกมส่งให้เรานั่นเองนะครับผมกล่องสีแดงด้านมุมขวาบนนะกดรับทั้งหมดเลยจากมุมขวาบนแล้วครับแล้วก็จัดการ มาที่อ่านี่อีกเขาให้ทำอะไร นี่อะไร power up เหรอ สีน้ำเงินนะครับเป็นรูปนินจาสีน้ำเงินเขาให้จัดการเลือกนารุโตะอ่านั่นแหละครับผม power up นั่นเองนะครับจัดการเพิ่มพลังเพิ่มพลัง <laughs> เพิ่มพลังกันอีกแล้วนะครับกินกินอะไรนารุโตะกินราเมง จัดมานารุโตะกินราเมงนะครับราเมงจัดมาอร่อยเหาะของโปรดนารุโตะนั่นเองนะครับอืมโอ้โหนี่นารุโตะได้ค่าประสบการณ์ แสนสองพัน โอ้จ่ายจ่ายแค่สองร้อยจ่ายแค่สองร้อยได้แสนสองพัน นะครับราเมงอร่อยเหาะแน่นอนครับสองชามนี้ มันเมพมาก มาครับสำเร็จเรียบร้อยครับ นารุโตะวิ่งปีดโอ้โห level up แสนสองพันเหรอ นี่มันหลักร้อยเองนะแสนสองพันนี่มันต้อง max โอ้โห มันต้อง max จริงๆ นะครับผมค่า เอช พี กับค่าพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ จัดมาครับ นี่คือการ power up นั่นเองนะครับ ให้นารุโตะกินราเมงเข้าไปครับ จากนั้นทำอะไร จากนั้นน่าจะเป็นน่าน่าจะเป็นการ evolve นะครับ คือการอัพดาวนั่นเองนะครับผมจากนารุโตะสามดาวเราจะกลายเป็นนารุโตะสี่ดาวกันแล้วนะครับ นี่เลยค่า status จะ drop ลงครับ แต่ level max สามสิบเนี่ยจะ drop ไปเหลือ level หนึ่งครับ แล้วก็มี level max ที่มากขึ้นเป็น ห้าสิบ เลยทีเดียวนะครับผมเอาเลยครับใช้ใช้ไอเทมในการ evolve เป็นนี่เลยคัมภีร์สีแดง สาม อันนะครับ จัดการ evolve ไปเลย มาครับผม อือหือกินคัมภีร์เข้าไปสำเร็จวิชา อ้าว หน้าตาเหมือนเดิม <laughs> หน้าตาเหมือนเดิมเลยนะครับอ่าเป็นนารุโตะ number two แล้วนะครับสี่ดาวครับ เห็นไหมครับด้านบนนะครับผมจัดมา มาเลย เอาละครับ ตอนนี้ให้ทำอะไร นี่รูปอะไร อ่ะกดไปดูไม่รู้รูปอะไร มองไม่ค่อยเห็น นิ้วบัง เอาละครับ นี่คือการสุ่มกาชาหรือเปล่านะครับผม เป็นการสุ่มกาชานะครับ ต้องจ่ายผลึกสีรุ้งทั้งหมด ห้า ครับ เพื่อเรียกนินจามาได้หนึ่งคน นี่กดไปสิครับ นี่ครับผมเรามี เจ็ด ครับ จ่าย ห้า ครับ เราจะได้การสุ่มนินจาระดับแรหนึ่งครั้ง นี่คือจุดเด่นของเกมนี้อีกแล้วนะครับ ในการสุ่มครับ นี่มีประตูคาถาอัญเชิญของของใครเนี่ย ของไฟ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 ศัตรูทุกทีเลยนะครับ เห็นประตูนี้ทีไร จากนั้นให้เราทำอะไรครับ อ๋อชาร์จชาร์จกระสุนวงจักรนี่เลยปล่อยจักระวืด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 เอาเลยครับ นี่ชาร์จเต็มที่แล้วลากลงมาครับ จากนั้นก็ปล่อยเหมือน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 ยิงบาเลย <laughs> เด้เลย เอายิง อือหือทะลุประตูไปแล้วสองบานเข้าไปแล้วสามบานเข้าไปแล้วเอาละครับผมนินจาคนนี้เป็นใคร สีเงินซะด้วย สีเงินครับ ได้โปสเตอร์สีเงินครับ โปสเตอร์สีเงินนี้จะเป็นสี่ดาวนะ มาดูกันครับ สี่ดาวนี่กลาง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 ๆเอาละครับใครเนี่ย <laughs> ลืมชื่อตัวละครหมดแล้วนะครับ ไม่ได้ดูนานเกินนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลกันใหม่นะ นี่ใครนี่ใคร ชื่ออะไรอ่ะช่วยบอกในคอมเมนต์หน่อยนะครับผมลืมไปแล้วนะครับผม ใครก็ไม่รู้นะจำเพื่อนนารุโตะไม่ได้สักคนจำได้แต่นารุโตะซาสึเกะซากุระ เอาละครับนี่คืออ่าโหมด tutorial นั่นเองนะครับโหมด tutorial ทั้งหมดของเราจบแล้วนะครับผมสามารถเลือกเล่นได้ตามอัธยาศัยแล้วนะครับตอนนี้เราก็เข้าสู่โหมดเนื้อเรื่องนั่นเองใครจะลุยก็ลุยเลยแต่ผมแนะนำว่ายังไม่จบครับเกมนี้เรายังเริ่มต้นได้ไม่สวยครับวิธีจะเริ่มต้นสวยๆครับเพื่อนๆมาที่มุม ล่างขวาครับอ่านี่เลยรูปคัมภีร์อื่นๆครับจากนั้นมาที่เมนูล่างสุดครับในการออกจากเกมไปหน้าเริ่มต้นนั่นเองนะครับผมมาออกจากเกมไปหน้าเริ่มต้นนี่คือโหมด tutorial ที่จบลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเล่นกันเป็นแล้วหลังจากนี้เอาละต่อจากนี้ครับผมจะสอนวิธีการเริ่มต้นอย่างสดใสหานินจาเก่งๆมาเป็นพรรคพวกของเราครับอยู่ในทีมของเรานั่นเองมาดูกันครับว่า เราจะจัดทีมนินจาของเราได้แข็งแกร่งขนาดไหนด้วยวิธีอะไรเข้าเกมไปเลยครับ
ナルト疾風伝ナルティメット Blazing。
โหลดกันโหลดกันมาครับนี่รูป loading เป็นใครเป็นร็อกลีหรือเปล่าร็อกลีกระโดดเชือกดึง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 อือแน่นอน มาครับนี่คืออ่ารางวัลในการ login นั่นเองนะครับเราต้องออกจากเกมไปก่อนเพื่อ login นะครับจากนั้นเราก็มาที่กล่องจดหมายกล่องข้าวป่ะเหมือนกล่องข้าวเออกล่องจดหมายโอเคครับมันขึ้นแจ้งเตือนเจ็ดอยู่ด้านมุมขวาบนเห็นไหมกดไปเลยครับผมนี่ครับเราจะได้ผลึกสีรุ้งเต็มเลยเต็มเลยขวัญถุงทั้งนั้นแถมมีนารุโตะสามดาวด้วยมีเงินอีกห้าร้อยจัดมารับมาทั้งหมดครับกดมุมขวาบนครับแล้วเราก็นี่ครับได้ผลึกสีรุ้งมาถึงสามสิบสามเม็ดทำอะไรล่ะครับสุ่มสิครับผม รออะไร มาจัดการสุ่มครับตัวที่ผมแนะนำว่าควรจะได้นะควรจะได้นะก็คือตัวพวกเนี้ยตัวด้านบนเนี่ยเห็นไหมเลื่อนๆอยู่เนี่ยนี่คือชื่ออะไรชื่ออะไร ไม่รู้ <laughs> น่าจะเป็นศัตรูคนแรกๆของของการ์ตูนนารุโตะเลยนะครับเจ้าตัวใช้น้ำแข็งเนี่ยแล้วก็ นี่เลยนารุโตะระดับห้าดาวซาสึเกะระดับห้าดาวบอกเลยว่า ตัวที่แนะนำที่สุดนะครับ recommend ที่สุดเลยนะครับก็เป็น ซาสึเกะนั่นแหละครับโจมตีแรงมากครบเครื่องมากๆโจมตีธรรมดานี่ยังจะใช้ ulti นะครับผมนี่ครับดูเจ้าตัวน้ำแข็งพลังโจมตีอยู่หกร้อยแปดสิบเก้าใช่ไหมนารุโตะก็แรงขึ้นมาหน่อยไหนนารุโตะอยู่ไหนนารุโตะแรงขึ้นมาหน่อยแปดร้อยเจ็ดสิบแปดเห็นไหมครับแต่ซาสึเกะนี่เป็นพันโอ้โหโกงโคตรๆ stat โกงมากๆจัดไปเลยนะครับใครที่พยายามรีหาตัวเก่งๆเนี่ยก็มาดูกันนะครับว่าผมจะได้อะไรบ้างกดผลึกหินสีรุ้งห้าไป บี สามสิบสามสุ่มได้หกครั้งยิงกันเลย มาครับประตูเดิมประตูเดิมมีรูปแบบ การทุบประตูแบบไหนบ้างเนี่ยอยากเห็นอยากเห็นเด็ดๆมีไหม สองบานผ่านแล้ว สามบานพึบทะลุโอ้โหทำไมมันออกสีสีสีสนิมอย่างเงี้ย <laughs> สีทองแดงนะครับผมเป็นใบนินจาสามดาวครับกากๆเลย โคตรจะไม่มีประโยชน์นะครับผม โอเค ไม่เป็นไรมันก็ต้องมีดวงกันบ้างใช่ไหมมาครับยิงบาร์กันตั้งแต่เริ่มเลยนี่มันยิงบาร์ไม่ใช่ยิงบาร์นี่มันทุบประตูโอเคเราต้องพังประตูปีศาจที่ต่อไปเนื่องต่อเนื่องกันไปให้มากที่สุดเพื่อจะได้ตัวละครแจ่มๆนั่นเอง มาครับนารุโตะกระสุนวงจักรคนเดียวนาย พังเลยสองบาร์เองเหรอ โอ้โหซึมสุดๆนะครับผม ใครอะเนี่ยแต่ละตัวนี่ไม่รู้จักสักคนเลย <laughs> ตัวละครแปลกๆเต็มไปหมดเลยนะครับผมเอาละครับเหลืออีกสี่ครั้งนะผมว่าดวงของผมมันน่าจะมีบ้างนะ น่าจะมีบ้างนะวะอยากเห็นใบสีทองอ่ะเออชาร์จกระสุนวงจักรนานๆฮึบ อืมจมูกเบี้ยวไหมล่ะประตูโอ้โหกลางประตูโดนกลางจมูกดังยุบ เฮ้ย ยุบจริง <laughs> โอ้โหโปสเตอร์สีสีทองแดง เฮ้อนี่ใครเนี่ยน้ำเต้าปูปลา <laughs> แต่ละตัวโอ้โหสุดยอดจริงๆ เอาละครับเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นการทุบประตูที่แบบอลังการเวอร์วังนะครับเพราะว่าดวงของผมไม่มีนั่นเองนะโอเคมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าแจมเจ็บเอาเลยครับซาสึเกะออกมาครับซาสึเกะออกมาใช้พันปักษากระสุนวงจักรช่วยกันแล้วช่วยกันแล้วอุ้ย <laughs> โอ้โถปกติถ้ามีซาสึเกะออกมาคือเป็นลางที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าพังได้แค่ประตูเดียวก็เป็นอย่างนี้ ทำไมมันซวยอย่างนี้เนี่ย <laughs> อันนะครับเอฟเฟกต์มันจะชอบหลอกเรานะครับเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปซีเรียสกับมันมากเราก็ ทุบประตูไปสไตล์เราแล้วกันนะครับถ้าได้สีทองเนี่ยจะมีซากุระมาด้วยซากุระจะมาช่วยทุบด้วยนะครับพังประตูกันอย่างบ้าคลั่งนะครับ มาครับ มาครับดวงของเรามันจะไม่มีเลยใช่ไหมสีเงินสีทองเนี่ยมันจะไม่มาเลยใช่ไหมมาครับสามบานแล้วสามบานผ่านแล้วปึ๊บอือหือสีเงินมาแล้วสีเงินมาแล้ว สีเงินมาแล้วใครล่ะ ปึ๊บ เฮ้ย เหมือนสีทองแดงเมื่อกี้เลย <laughs> โอ้โหแต่ละคนนะ หน้าตา ยี่ห้อเดียวกันหมดเลยเอาละครับใบสุดท้ายครับ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นอะไรสวยๆงามๆในการ เปิดตัว tutorial กันบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้เห็นเหรอมาครับซาสึเกะมาอีกแล้วมาครับพันปักษากระสุนวงจักร เออ อะไรอ่ะ บานเดียวเองเหรอ <laughs> โอ้โห สุดยอดจริง ไม่มีดวงเลยนะครับ ถ้าดวงมันซวยขนาดนี้ เอ้า ได้โจจิครับผม มา มา นินจาขยายร่างของเรา โจจิครับ ถือว่า ใช้ได้แหละ ใช้ได้แหละ แต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้ามันสุ่มได้กากขนาดนี้นะครับ หนึ่งในเจ็ดนินจาที่เราได้สุ่มตั้งแต่ครั้งแรก ถ้ามันกากขนาดนี้นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆ ลบเกมทิ้ง <laughs> ลบเกมทิ้งไปเลยครับผม แล้วก็ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับผม การดาวน์โหลดเนี่ยก็อย่าลืมนะครับว่าต้องใช้อ่า Apple ไอ ดี ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ หรือใช้ Cool App ในการเปลี่ยนประเทศของ Play Store ให้เป็นอ่าประเทศญี่ปุ่น หรือการใช้เปลี่ยน วี พี เอ็น เอานะครับ ก็จัดไปเลยใครสะดวกวิธีไหนนะครับ ผมก็จะได้เริ่มต้นเล่นอย่างสดใสนั่นเอง ตัวละครที่ผมแนะนำก็อย่าลืมนะครับผม ขอสามคนในปกนี้ใครก็ได้ ถ้าอยากเริ่มเล่นแล้วนะครับผม ซาสึเกะคือตัวที่แนะนำที่สุดนะครับ จัดไปเลย แล้วก็นี่นารุโตะครับ ซาสึเกะครับ ยังมีอีก ยังมีอีกเจ้านี่ครับ เจ้าน้ำแข็งครับ แล้วก็ยังมีอีก เอ่อ สองคนนะ ยังมีอีกสองคนเป็นคาคาชิครับ คาคาชิกับ กับการะ สองคนนี้ครับที่สามารถเพิ่มเป็นหกดาวได้นะครับผม ก็คืออนาคตยังอีกไกล ตัวละครไม่ตันง่ายๆนั่นเอง เราตัวละครเหล่านี้คือตัวที่ควรจะได้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผมเอาละครับ ไว้ติดตามกันดูครับว่าใน อ่า Story Mode หรือใน Area ยากๆเนี่ย ผมจะสอนเพื่อนๆเล่นยังไง และมีวิธีการเล่นยังไงในการเก็บเจ้าผลึกสีรุ้งได้แบบไม่จำกัด โอ้โห เกมนี้ครับบอกเลยครับ ไม่จำเป็นต้องเติมเงินแต่อย่างใดครับ สนุกสนานกับมันได้ตลอดเวลาอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับผม